ยังไม่ได้เยี่ยมบ้านเลยอ่า อีกอีกอีกเครื่องนึงก็ต้องใช้ ใกล้บ้านนะ อืม เราไปอีกที่หนึ่ง อืม สวยมากแต่เรา ที่นี่มันมันเราไม่มีใบขับขี่ที่นี่ ยิ่ง พี่แดงขับรถแกขับมอเตอร์ไซค์ขับขับใต้ดิน <laughs> ออกข้างนอกไม่ได้ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศเย็นครับพี่น้อง แนนก็ทยอยเยี่ยมบ้านค่ะแต่ว่า เมื่อวานนี้อ่า ยายแนนโดนจำกัดบัญชีไปหนึ่งชั่วโมงไปลง มาเรียมาเรียตุรกี อืม ลง ก็เป็นกำลังใจพีเตอร์ทุกคนค่ะไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกัน ตรงนี้อุโมงค์ เนี่ยรถบ่อมาอีกแล้วจะผิดกฎเป้าเนี่ยผิดกฎก็ลบ พาชมเมือง ถ่ายหน้าคนนี่ก็ไม่ได้ อ่าไฟเขียวละ ยังไม่ได้เยี่ยมบ้านเลยอ่า อีกอีกอีกเครื่องนึงก็ต้องใช้ พี่แนนเกิดการงงโรงเรียนแล้วเนี่ย ผมมาน่าจะได้ปะ เออยังอัพบัญชีไม่ได้เลย อืม พอเราไปเปลี่ยนนามสกุลใหม่เนาะ ตรงนี้อุโมงค์ เนี่ยรถบ่อมาอีกแล้วจะผิดกฎเป้าเนี่ยผิดกฎก็ลบ พาชมเมืองเราก็จะดังหน่อยค่ะพี่น้องเสียงดังหน่อย นู่นดูต้นไม้ค่ะ ไอ้มันเป็นคล้ายๆอ่า เด็กเขาเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นกิจกรรมไทยไป ไปโนตเวททิ้งไปที่หนึ่ง ดูแตงโม อันนี้ลูกอะไรเนาะยายแนน ดูแตงโม อันนี้ลูกอะไรเนาะยายแนน เด็กเขาเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นกิจกรรม นึกได้เออใช่พี่แนนเดินถูกแล้ว ตรงมันตรงที่ว่าเขาปล่อยมาแค่คนเดียวนะโรงเรียนพินดมเซน อืม ใช่ใช่ อืมตรงนั้น จุดชมวิวในเมืองเนาะ เอ่อ ยายแนนยังไม่เอาลงภาพลงเลย เดี๋ยว ค่อยๆทยอยบางทีเสียงรถเสียงอะไรมันดังเนาะเสียงเด็กอะไรอย่างงี้นะเออ เน็ตไม่เสถียรน่ะ อย่าลืมทำกันบ้านเนาะ โพสต์นิ่ง ลงคลิปสั้น ลงคลิปยาว ตรงนี้แหละก่อนที่ภาพมันออก เออเพราะว่าเออแกก็เพิ่งนอนตอนเช้าเนาะอืม สไตล์นี้แหละมาทุบกินข้างในอ่ะ เหมือนใบ กระบอกบ้านเราหรือเปล่า เออ
Nächster Halt: Rathenauplatz.
ก็เมื่อวานนี้อากาศดีมากค่ะเย็นนั้นก็ไปกินข้าวบ้านน้อง อืม ก็มาดู ใช่นะปูกฎหมายมันแข็งแกบอกว่าอย่าทำนะอย่าออกไปข้างนอกนะขับได้แต่ห้องใต้ดิน เออ ก็ อันนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นเมืองเก่านะ เออ เอ่อครั้งแรกไปเมืองไทยเนาะไปซื้อเออ เป็นร้านของเอ่อ มันยังไงฉันฟังไม่ออกก็เดี๋ยวฉันจะให้คุยกับเธอ <laughs> แต่เราเป็นหน่วยหน่วยหน่วยนำหน้าไง ปู เพราะพี่แนนคิดว่าแถวนี้แหละแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงไหน เขาบอกว่าไม่ไกลจากอ่าฮาบันโทบ เนี่ยฮาบันโทบเห็นไหม อ่าก็ประมาณสี่ สี่ป้ายสี่สถานีค่ะ ก็พาชม ไปจับจุดตรงเดิมนะน้องปู <laughs> เห็นไหม เพราะว่าเดี๋ยวพี่แนนกลัวเดพี่แนนหลงพี่แนนลง มาเรียมาเรีย เออนั่นแหละเหมือนสยามเลยใช่ไหม ใช่ใช่เห็นไหม เขาก็จะมีนั่งเต็นท์อย่างเงี้ยมาอาบ แล้วก็เอ่อ story แล้วก็ มีเวลาก็ออกมายืนยันตัวตนไลฟ์สดนะ เปิดการมองเห็นที่ดีค่ะ แล้วก็เอ่อ story แล้วก็ มีเวลาก็ออกมายืนยันตัวตนไลฟ์สดนะ เปิดการมองเห็นที่ดีค่ะ ไปที่อีกที่นึง แต่ไม่ไกลกันเขาว่า ลองดูเอ่อ Google แล้วไม่ไกลกัน ลองไปทางไหนก็ทยอยเยี่ยมป้าค่ะแต่ว่า เมื่อวานนี้อ่า ยายแนนโดนจำกัดบัญชีไปหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้เป็นร้านเออ โอ้มีพนมขายด้วย รับเพื่อนเยอะเกิน
Aufgrund von Wartungsarbeiten fährt die U drei derzeit nicht durchgängig.
เดี๋ยวนี้นะหมาใกล้ตำแหน่งแล้วแต่ว่า <laughs> ไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ก็ทยอยเยี่ยมป้าค่ะแต่ว่า เมื่อวานนี้อ่า ยายแนนโดนจำกัดบัญชีไปหนึ่งชั่วโมง ก็ประมาณสองสองสถานีแหละไป โรงเรียนแต่ว่าต้องเดิน ไม่ใช่ที่เดิม เป็นว่างๆอ่ะ ในนั้นก็งงโอ้ เลยนึกในใจอ่ะ สามสิบกว่าเหรียญที่เราสะสม สวยงามค่ะพาชมเมืองค่ะ นู่นค่ะ รถไฟ น้องปู สำหรับคนที่คลอดลูกคลอดอะไรนะ เออแล้วก็ ปีสองปีนี่แหละ เออแล้วก็ เออเพราะว่าเออแกก็เพิ่งนอนตอนเช้าเนาะอืม สไตล์นี้แหละ อ๋อ Structure นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นร้านเออ โอ้มีพนมขายด้วย สวยงามค่ะพาชมเมืองค่ะ นู่นค่ะ รถไฟ ประมาณสามพันกว่าครับพี่น้อง อืมสามพันกว่าเดี๋ยวให้ดูวิว ตรงนี้เป็นอ่า โครงการจะมีร้านนี่เห็นไหม เป็นคล้ายๆเอ่อ ต้องระวังจักรยานเยอะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศเย็นครับพี่น้อง